พี่แบงค์
ทำไรอ่ะ
ถ้า ถูกรางวัลที่หนึ่งจะเอาเงินเที่ยวที่ไหนครับ
โอ้เงินเยอะนะ ไปหลายที่เลยนะ ตั้งแต่นี้เลยอยุธยาภาชีลพบุรีเชียงรายหาดใหญ่ปะดังปะกันสงขลาสิมิลาภูเก็ต
ภูกระดึงค่ะ
หกล้านไปภูกระดึงเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ไปจ้างเขาแล้วก็ให้ยกเราขึ้นไป
ไปนั่งเสลี่ยง
ใช่ค่ะขี้เกียจเดิน
จะเอาเงินไปเลี้ยงทุกคนในออฟฟิศค่ะ
เกาหลี
ไปทุบหน้าใหม่หมดเลย
ไปดูแสงเหนือดีกว่า เขาว่ามันจะหมดแล้วนี่ ไปดูแสงเหนือ เอ๊ะนั่นเขาไดหมึก
ไปเที่ยวไหนหรอ ยังไม่ไปเที่ยวได้ไหมใช้หนี้ก่อน <laughs> เศร้ามากชีวิตต้องอยู่กับการใช้หนี้ค่ะ
ไปญี่ปุ่นค่ะ ฮอกไกโดค่ะ ไปหิมะ
ไปลอนดอนค่ะ
ไปดูแสงเหนือดีกว่า ไอซ์แลนด์
ไปแอนฟิลด์ครับ ขอนัดแดงเดือดด้วย ไปดูแมนยูแพ้
ผมว่าจะเอาไปซ่อมรถนะพี่เพราะรถผมเบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องหลุดสะดุดพอ
ไม่ซ้อมอ่ะตลกไม่ซ้อม
รีบไปนิดนึง
รางวัลที่หนึ่ง ตื่นก่อนเพราะไม่ได้เล่น